วันนี้ผมอยากชวนทุกคนลองปรับมุมมองที่เรามีต่อพุทธศาสนาใหม่ อย่ามองว่าเป็นเรื่องไกลตัว หรือแค่พิธีกรรมที่ทำตามๆ กันมา แต่ให้เห็นว่านี่คือคู่มือชีวิตที่จะช่วยให้เราอยู่กับโลกนี้อย่างเบาสบาย หลายคนอาจเคยคิดว่า พระพุทธเจ้าคือบุคคลในประวัติศาสตร์ที่ปรินิพพานไปแล้ว เรากราบรูปปั้นเพื่อระลึกถึงท่าน แต่มุมที่ท่านพุทธทาสอธิบายไว้ในหนังสือเล่มที่มีชื่อว่า สันทัสเสตัพพธรรม ซึ่งเป็นคำบรรยายประจำวันเสาร์ในสวนงวกขพลาราม ประจำปี 2504 พระพุทธเจ้าไม่ใช่แค่คน พระพุทธเจ้าคือธรรมะ คือความจริงของธรรมชาติ เมื่อใดที่เรามีใจสะอาด สว่าง สงบ นั่นคือพระพุทธเจ้าอยู่กับเราเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติเลย เรามักเข้าใจว่า นิพพานต้องรอไปหลังความตาย แต่จริงๆ นิพพานคือความเย็น คือจิตที่ไม่ร้อน เพราะโลภ โกรธ หลง เมื่อใดที่ใจเราสงบ ไม่ดิ้นรน ไม่ฟุ้งซ่าน แม้เพียงครู่เดียว นั่นแหละคือนิพพานชิมลาง พุทธศาสนาอยากให้เราได้สัมผัสตรงนี้ก่อน ไม่ใช่แค่ฝันว่าจะได้หลังตาย ท่านพุทธทาสพูดเปรียบเทียบไว้ว่า เรามีทางเลือกจะเป็นคนของกิเลส หรือมนุษย์ของพระเจ้า พระเจ้าในที่นี้ไม่ได้หมายถึงศาสนาอื่น แต่หมายถึงกฎของธรรมชาติ คนของกิเลสใช้ชีวิตตามความอยาก ตกเป็นทาสของมัน แต่ถ้าเราเข้าใจกฎธรรมชาติ ใช้ปัญญาคุมใจ เราก็เป็นมนุษย์ที่เป็นอิสระ และนั่นคือชีวิตที่มีคุณค่า ลองเปิดใจกว้างขึ้นอีกนิด ท่านพุทธทาสบอกว่า ศาสนาแท้จริงคือวิธีดับทุกข์ เปลือกอาจต่างกัน มีพิธี มีชื่อเรียกไม่เหมือน แต่แก่นคือเหมือนกัน คือพาใจมนุษย์ให้พ้นจากความทุกข์ ถ้าเข้าใจตรงนี้ เราจะไม่เสียเวลาไปทะเลาะกันเรื่องว่าใครดีกว่าใคร โลกตามพุทธศาสนาไม่ได้หมายถึงดาวเคราะห์ที่เราเหยียบอยู่เท่านั้น โลกคือความทุกข์ที่บีบคั้น โลกคือความไม่เที่ยงที่เปลี่ยนแปลงไม่หยุด โลกคือมายาที่ปรุงแต่งหลอกตาเราอยู่ทุกวัน เข้าใจโลกแบบนี้แล้ว เราจะไม่หลงยึดมั่นถือมั่น เราจะอยู่กับโลกได้อย่างรู้ทันและเบาสบายขึ้น นี่คือสิ่งที่ท่านพุทธทาสสอนเมื่อกว่า 60 ปีก่อน แต่ยังสดใหม่เสมอ พุทธศาสนาไม่ใช่พิธีกรรมที่ต้องรอผลชาติหน้า แต่คือเครื่องมือให้เรามีชีวิตที่นี่ เดี๋ยวนี้ ให้จิตเราเย็น ไม่เป็นทาสกิเลส และเรียนรู้ที่จะอยู่กับโลกอย่างเบาสบาย